ครับวันนี้ก็ได้รับพัสดุมาจาก นี่ครับ Top Booster นี่ Top Booster คืออะไร บอกไว้ก่อน Top Booster คือสารเคลือบบ่าวาล์วครับ สารที่จะทำให้วาล์วเราไม่รั่ว เก็บกำลังอัดได้อยู่ดีขึ้นเหมือนรถใหม่ เพราะว่ารถใช้งานนานๆแสนโลสองแสนโล หรือว่ารถติดแก๊สความร้อนสูงอะไรเงี้ยบ่าวาล์วมันจะ สึกหรอแล้วก็ เป็นตามดแล้วก็ เกิดอาการจม แล้วก็ทำให้วาล์วรั่วครับวาล์วเก็บกำลังอัดไม่อยู่กำลังอัดจะสวนออกทางวาล์วไอดี แล้วก็ วาล์วไอเสียนิดหน่อยแต่ส่วนมากจะสวนออกทางวาล์วไอดี ทำให้กำลังอัดรั่วเพราะว่าใบวาล์วปิดไม่สนิท เก็บเก็บกำลังอัดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยครับในรถติดแก๊สและรถที่ใช้มาแสนโลสองแสนโลสามแสนโล เข้าไปทำให้วาล์วกับบ่าวาล์วสนิทกันเหมือน เพิ่งออกมาจากศูนย์โดยเราไม่ต้องรื้อไปเจียบ่าบดวาล์วเลยครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยก็จะวาล์วเราก็จะไม่รั่ว นี่ตัวนี้เลยครับ Top Booster ผมใช้งานมาหลายขวดแล้วครับผมใช้จริงทั้งมอไซค์รถยนต์รถกระบะรถเก๋ง ทุกคันครับผมใช้หมดเลยกำลังอัดเพิ่มขึ้นจริงผม test แล้ว วัดกับมอเตอร์ไซค์นะ เพราะว่ามันค่อยวัดง่ายครับวัดกับมอเตอร์ไซค์กำลังอัดเพิ่มมา ประมาณสิบกว่า พี เอส ไอ ครับใช้แค่นิดเดียว กำลังอัดเพิ่มมาสิบกว่า พี เอส ไอ แล้วก็อีกคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์เหมือนกันรื้อออกมา ผมใช้ไปรื้อออกมา วาล์วไม่มีอาการรั่วเลยครับรถประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลมอเตอร์ไซค์ เอาน้ำมัน test ดู วาล์วไม่มีรั่วเลยครับใช้ Top Booster คือวาล์วสนิท แปลกมากคือแบบเป็นไปได้ไงผมก็งงเหมือนกัน คือวาล์วไม่รั่วเลยครับใช้แล้วจนวาล์วไม่รั่วจริงๆ แล้วก็นี่ในกล่องก็จะมี Top Booster ครับสองร้อยสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำมันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลิตร ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนนะครับ เอาแบบตีให้มันแบบลงตัวเลยก็ Top Booster ห้ามิลลิลิตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรครับนี่คิดง่ายๆ Top Booster ห้ามิลลิลิตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตร บวกลบคูณหารออกมาแล้ว ค่าเฉลี่ย เพราะว่าถ้าสองร้อยสิบ มิลลิลิตร ห้ามิลลิลิตรก็จะเท่ากับน้ำมันประมาณสี่สิบสองลิตรหมดขวดเนี่ยเออ ถ้าใช้ห้ามิลลิลิตรนะก็ใช้ประมาณห้ามิลลิลิตรต่อหนึ่งลิตร จะได้คำนวณง่ายๆครับหรือว่าน้ำมันเต็มถังหมดขวดก็ได้เลยแต่ผมจะไม่ค่อยเติมน้ำมันเต็มถังครับเพราะว่าไม่มีเงิน ผมก็จะเติมทีละห้าร้อย สามร้อยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะคำนวณเอาว่าได้กี่ลิตรแล้วก็มา คำนวณกับ Top booster ว่าใช้เท่าไหร่หนึ่งลิตรก็ห้ามิลลิลิตรประมาณนี้ครับวิธีใช้ ง่ายๆเลยมาดู อันนี้คือใบ research นะครับ ผลงานทดสอบ เขาเป็นใบผลการทดสอบครับ จากมหาวิทยาลัยอะไรสักอย่าง อ๋อมีเส้นทางการทดสอบครับ ใช้ไปกำลังอัดเพิ่มไหม เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อืมแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผลที่ได้เขาไป test dyno แล้วก็เปิดฝาสูบวัดกำลังอัดเลยครับไม่ได้เปิดฝาสูบหรอกเปิดเกลียวหัวเทียนแล้วก็ใช้เครื่องวัดกำลังอัดวัดก่อนแล้วก็หลังใช้ ก็จะได้มาผมสรุปให้ฟังเลยนะ แรงม้าได้เพิ่มมา เจ็ดจุดห้า แรงบิดเพิ่มมา สิบเจ็ดจุดห้า กำลังอัดเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเชฟโรเลต เอ็กโคร หนึ่งจุดหก ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานใช้แล้วแสน สองนี่ดูกำลังอัดเพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูผมเคยดูคลิปใน YouTube อยู่ ก็จะเป็นเนี่ย แป๊บนึงนะครับ มองไม่เห็นเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน สูบแรกก่อนใช้หนึ่งร้อยห้าสิบหลังใช้สองร้อยสิบ สูบสอง ก่อนใช้หนึ่งร้อยห้าสิบหลังใช้สองร้อยสิบห้า สูบสามก่อนใช้หนึ่งร้อยสี่สิบสามหลังใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สูบสี่ ก่อนใช้หนึ่งร้อยห้าสิบหลังใช้สองร้อยยี่สิบโอ้โห คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับก่อนใช้พวกรถพวกนี้หลังใช้คือเพิ่มมาสองร้อยอัพ ก็ตีเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแรงม้าก็เพิ่ม นี่คือถ้าใครซื้อมาเขาจะมีใบนี้มาให้ก็ลองอ่านดูแล้วกันครับ วิธีใช้ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ห้าซีซีต่อหนึ่งลิตรหรือน้ำมันเต็มถังต่อหนึ่งขวด ส่วนรถติดแก๊สก็ลองก็ลองอ่านดูแล้วกันครับก็ มีวิธีใช้อยู่โอเคเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูแล้วกัน คลิปนี้เป็นคลิป preview ครับ คลิป preview รีวิวแกะกล่องรีวิว Top booster นี่ เดี๋ยวจะมาเติมให้ดูผมอาจจะไม่ได้เติมทีเดียวหมดขวดนะเพราะว่าผมไม่เติมผมไม่เน้นเติมน้ำมันทีเดียวเต็มถังครับ ผมจะเติมทีละสามร้อยหรือว่าห้าร้อยไม่เกินห้าร้อยหกร้อยอย่างมาก ไม่เกินหกร้อยครับน้ำมันผมเติมเดี๋ยวผมจะขับให้น้ำมันมัน ลดเหลือขีด หมดหมดขีดก่อนให้มันจำแดงเลยให้มันหมดเกลี้ยงเลย นี่เลยอยู่สามตุ่มสามขีดสามจุด เดี๋ยวผมฉี่ให้มันศูนย์ขีดก่อนครับ เราก็จะไปเติมน้ำมันเราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย เริ่มนับหนึ่งใหม่จากน้ำมันที่เติมเลย ก็ประมาณนี้ครับ หรือใครง่ายๆ ก็เหลือน้ำมันเท่าไหร่ก็เติมไปให้มันเต็มถังแล้วก็ใส่หมดขวดครับ ถ้าใครงบเยอะนะ ถ้าใครเติมน้ำมันทีเดียวเต็มถังอยู่แล้ว แต่ผมไม่ใช่ว่าไม่มีงบหรอก ผมไม่ชอบเติมน้ำมันเต็มถังครับ เปลือง ชอบเติมทีละห้าร้อยสามร้อยมากกว่า ก็เลยจะแบ่งใช้ครับ แล้วก็มาคำนวณเอาสลิงดูดประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูในคลิปหน้านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว Top booster เคลือบบ่าวาล์วคุณสมบัติอย่างที่บอกไปเพิ่มกำลังอัด ในรถโดยเฉพาะรถติดแก๊สครับ บ่าวาล์วมันจะสึกเยอะ หรือรถที่ใช้งานมาสองแสนโลแสนโล บ่าวาล์วจะสึกเยอะโดนความร้อนก็ Top booster ช่วยได้ประมาณนี้ Very good ติดตามชมคลิป อี พี ต่อไป อันนี้ อี พี แรก ต่อไป อี พี ใช่เดี๋ยวขอขับน้ำมันให้หมดก่อน Very good ตัวนี้ใช้กับ Civic เอฟ บี Hybrid นะครับ ผมซื้อมือสองมาไม่สองแสนสาม สองแสนสี่ ไม่สองแสนสี่ น่าจะรั่วเยอะเลยแหละ ก็อืดมากรถคันนี้เดี๋ยวจะลองใช้ดูประมาณนี้